ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ TN Club ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ฉากไม่สวยภาพไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็พอดีว่าจะมารีวิวหลายวันแล้ว มันติดเรื่องลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเคลียร์ลงตัวแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เนาะ เจ้าโม่เปลือย ก็ หลายคนก็คงรู้แล้วล่ะว่ามันมีอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่ส่วนหลายคนก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูเนาะ ตัวนี้มันเป็นโม่เปลือย มันไม่ใช่โม่ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือต้องใช้มือหมุนเอานะครับ เขาเรียกโม่เปลือยเนาะ ก็ที่แรกว่าจะมารีวิวตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วพอดีไปเจออีกท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นคนคิดค้นนะครับ แล้วเขาหาว่าผมไปก๊อปปี้เนาะ ก็เลยไปสืบแหล่งที่มาจริงๆว่ามันมาจากไหนจริงๆมันมาจากประเทศนอกนะครับ ตัวนี้ มันมีฝรั่งเขาทำไว้อยู่ ทีนี้คนไทยก็ก๊อปนะ พูดง่ายๆผมก็ก๊อปฝรั่งมาอีกทีเนาะ แต่ผมไม่ได้ก๊อปคนไทยนะ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ จะเป็นสีดำแดงนะครับที่ผมนะครับ ถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้450 บาทนะครับ หรือจะสั่งทาง Lazada ก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ประกอบมาเพื่อทดลองนะครับ เพื่อทดลอง โหลดทีละนัดบ้าง ทดลองโม่บ้าง ทดลองเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ข้อดีมันดียังไง ก่อนแรกก็ต้องมาจากตัวนี้ก่อน เจ้าตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ตอนนี้หมดเนาะ น่าจะมาหลังปีใหม่ ก็เลยหยิบของเก่ามาให้ดูก่อน ก็คือตัวเนี้ยเวลาเราใส่ลูกนะครับ ที่ขาตั้งไม่แน่นนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ต้องขออภัยด้วย มันเวลาเราใส่ลูกไปแล้วนะครับ แล้วมันไหลได้ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ยิงปุ๊บพอเราคว่ำปุ๊บมันไหลนะ มันไหลมันร่วงได้ ก็เลยพัฒนาเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มันจะมีโอลิงล็อกนะครับ มันจะล็อกเข้ากับขอบตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็ทำให้ไม่ไหลนะ คว่ำยังไงก็ไม่ไหล ยังไงก็ไม่ไหลนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ ตัวนี้มันเป็นโอลิง กันลูกไหลนะครับ ข้อเสียของมันก็คือมันใช้กับเข็ม FX ไม่ได้นะครับ เข็ม FX เวลามันดันไป มันจะไปกินโอลิงนะครับ มันจะไปกินโอลิงขาด เข็ม FX เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หัวมันตันนะ หัวกลมเป็นรู เห็นไหม ถ้าเข็มธรรมดาปลายเข็มมันจะเล็กนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับเข็มธรรมดามากกว่าเข็ม FX นะครับ แต่ถ้าเข็ม FX บางรุ่นมันก็มีที่หัวตรงนี้เล็กนะครับ ตัวนี้มันก็ใช้ได้เนาะ แต่ทางที่ดีผมว่าใช้กับเข็มธรรมดาเหมาะกว่าเนาะ ส่วนตัวนี้ใช้ได้หมดนะครับ ทั้งเข็ม FX หรือเข็มธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้แนะนำให้ใช้เข็มธรรมดาดีกว่า เพราะเข็ม FX มันกินโอลิงก็ทำให้โอลิงขาดได้นะครับ ก็โอเค อันนี้ก็ทีแรกว่าจะมารีวิวกับตัวนี้มันก็ใช้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเข็ม FX เนาะของผมที่ทำมาเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้มีขายนะครับ แต่ครบชุดอย่างนี้ผมไม่มีขายนะ ตัวนี้ผมประกอบมาเพื่อเป็นการทดลองเนาะเดี๋ยวจะมาลองใช้โม่เจ้าตัวนี้ให้ดูกัน ตัวนี้ก็มีหลังปีใหม่นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้หมดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ มีเฉพาะดำแดงเนาะสีอื่นก็ไม่มีเนาะทีแรกก็ทำมาหลายสีแหละ แต่มันหลากสีเกินไป เดี๋ยวจะมาลองใช้เจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันใช้แบบไหน นี่นะครับ มันก็ใช้เหมือนโม่ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเราเอามือหมุนเอา เนี่ยถ้าเราไม่ยิงเราก็หมุนได้นะครับ นี่นะครับ ยิงเข้ากอไผ่เนาะคงไม่เป็นไร นี่จะมาดูระบบมันเฉยๆ นี่นะครับ ไปแล้วลูกหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าเราไม่หมุนมันก็ไม่ไปนะ ต่างจากโม่ปกติ ถ้าโม่ปกติสปริงมันจะดันไปนะครับ ตัวนี้ต้องเอามือหมุนเนาะ สำหรับคนที่ไปใช้ใหม่ๆ มันก็อาจจะติดขัดหน่อย แต่ถ้าพอเราใช้มันชินแล้วมันก็ลื่นนะ ผมก็ว่ามันก็ใช้ดีนะ นี่นะครับ สองแล้วเนาะ ตัวนี้มันจะมีล็อกตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหยักเหมือนฟันเฟืองนะครับ มันก็จะมีสปริงดันไว้ มันไม่ให้มันเลยรอบไปนะครับ สามแล้วเนาะ น่าจะพอแล้วเนาะสามนัด นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ รถค้อน ก็ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเฟือง หมุนไปแล้วมันก็จะล็อกนะครับ นี่นะครับ มันจะหมุนถอยหลังไม่ได้เนาะ มันก็จะเดินหน้าได้แต่อย่างเดียว ก็ตัวนี้ถ้าใครหาอยู่ก็มีนะครับ มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่น่าจะประมาณ 40 ตัวเนาะ หลังปีใหม่ก็น่าจะมาอีก100ตัวก็ 450 รวมส่งนะครับ เฉพาะตัวนี้เนาะ ชุดแบบนี้ผมไม่มีขายนะครับ อันนี้เป็นตัวทดลองเนาะ ตัวนี้ก็เป็นงานสร้างขึ้นมานะครับ เป็นตัวทดลองเนาะ ผมขายแต่พวกอุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ หาชิ้นไหนก็ทักมาได้นะครับ แต่ครบชุดแบบนี้ผมไม่มีขายนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกตอกเนาะ ลูกตอกของผม ลูกตอกของผมก็มีเรื่อยๆนะครับ ก็ยังตอกทุกวันอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเจ้าโม่เปลือย ว่ามันก็มีใช้อยู่ในประเทศไทยแล้วก็หาซื้อได้เนาะ สำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line ไว้ ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่าง มันจะมีลูกศรเล็กๆนะครับ จิ้มเข้าไปเลย แล้วมันก็จะเป็นลิงก์ไลน์นะครับ จิ้มไปที่ลิงก์ไลน์เลยนะครับ ไม่ต้องกรอก ID มันก็จะเด้งไปที่ไลน์ผมเลย มันก็ง่ายกว่าที่ว่ามาหา ID เนาะ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าคนหาไม่เจอ เพื่อนเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทิ้งไว้ 2 ลิงก์เลย โอเคนะครับสำหรับโม่เปลือย คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ ใครสนใจก็ทักมา สอบถามได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ